สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
สวัสดีครับ ยิปซีโอสิริกรนะ
เหนื่อยหน่อย
สำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะ ก็มีท่านอาจารย์โอ นะ มาเป็นประธานกันไปแล้ว ท่านอาจารย์โอ ก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว
เออรู้ละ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 ค่ะ
นะ กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว นะ คนละเก้าพัน เก้าร้อย นะ เก้าสิบเก้าแชร์ นะ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับนะอืม
มา
นะดูที่คำว่าสดนะครับคำว่าสดถ้ายังมีคำว่าสดอยู่แปลว่ายังอยู่นะครับนะ แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแปลไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เวลาถามอ่ะ ก็รีบถามเข้ามาเร็วๆนะครับถ้าเกิดตอบช้าผมไปนะครับไม่รอนะครับนะเพราะเสียเวลานะครับ นะผมเป็นคนไม่รอคนนะครับถามว่าทำไมไม่รอเพราะอะไรเพราะบางทีเนี่ยมันรอมันเสียเวลามันเปล่าประโยชน์นะงานคนเราเวลาเป็นเงินเป็นทองครับไม่ใช่เด็กมาเพื่อนเล่นนะครับนะ แล้วเราทำอ่ะดูดวงผมดูเป็นอาชีพนะถ้าจะมาด้านหลังก็มาดูส่วนตัวนะ เดือนนี้เป็นเดือนที่เรามีโปรสองร้อยบาทอยู่นะครับนะสำหรับเดือนนี้เดือนมิถุนา
ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในราคาโปรโมชั่นหนึ่งร้อยเอ้ยใช่สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ
อืม
ในเดือนนี้เดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
นะมาครับ
จะมีโปรนี้ไปเรื่อยๆคือโปรเนี่ยมีข้อจำกัดคือหนึ่งวันใช้ได้หนึ่งสิทธิ์นะคะแล้วก็ใช้ได้แค่สำหรับคนเดียวนะคะ
อืม เราจะดูเฉพาะไพ่ยิปซีนะครับโปรนี้นะครับนะส่วนไพ่พลังจิตไพ่เทพนี้จะเป็นอีกโปรนะครับนะจะเป็นอีกแบบนะครับนะเพราะฉะนั้น
มีโปรเดียวมีโปรสองร้อยโปรเดียว
นะมาครับนะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อย
ราคาจริงถูกเออรู้ราคาจริง แรงกว่านี้เยอะนะคะอันนี้มาแบบว่าเหมือนแบบ
เออ เบาให้แล้วนะ
ให้ให้เหมือนแบบว่า เหมือนเราทำบุญให้คุณพ่ออย่างเงี้ยแล้วเราเราอาจจะแบบแผ่บุญให้คุณพ่ออย่างเงี้ย
สัมผัสจับต้องได้นะ คือนะมาครับนะผมทำอาชีพดูดวงมาเนี่ย ตลอดการทำอาชีพดูดวงเนี่ยถามว่าเราเราเนี่ยดูเนี่ย นะ มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพัน
เก้าร้อย
เก้าสิบเก้า แชร์
แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
ก็เข้ามากันได้นะครับหลังมาเข้าหลังไมค์ก็มาได้นะครับนะหน้าไมค์ก็มานะถ้าหลังไมค์นี่เสียค่าครูนะครับนะ
บางทีเราก็คิดนะว่าเออบางคนบางกลุ่มอะ
อืม
ที่แบบพอเราแชร์เข้าไปเราเราทำกัน อ่ารายการดูดวงสามรายการติดกันอย่างเงี้ย
อืม
เออเราก็แชร์เข้าไปตั้งตั้งตั้งนานละ
อืม
อยู่วันหนึ่งเขาก็มาตั้งกฎขึ้นมาไม่ให้เราแชร์เข้าไปเยอะอย่างเงี้ยแต่อาจารย์ว่านะ
อืม
ถ้าอาจารย์เป็นหมอดูหรือว่าเป็นคนแชร์หรือว่าเป็นเจ้าของกลุ่มก็ตามเนี่ย จะ happy ที่ว่ามีคนแชร์เข้ากลุ่มเราเยอะๆนะ
อืมอืม
ใช่ไหม ถ้าเรามีกลุ่มก็อยากให้คนแชร์เข้ากลุ่มเราเยอะ
อืม
ๆเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ มันก็จะเป็นเยอะๆแค่ช่วงหนึ่งอะแค่แบบช่วงสี่โมงครึ่งถึงหกโมงแค่นี้แหละ
อ่ามีคนนัดดูดวงเราแล้วนะเนี่ย โอนมาแล้ว คนเมื่อกี้อ่ะ
คนไหน
เมื่อกี้ที่เออน่าจะเป็นคนนั้นนั่นแหละมาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ
ผู้หญิงเหรอ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะ
เขาติดต่อท็อปเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ได้ติดต่อท็อปแต่ว่าไอ้นี่มันเข้ามันมี message เข้ามาว่ามีเข้ามาแล้วตอนนี้โอนเข้ามาแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าเขาโอนแล้ว
อืม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปดูก่อน ถามว่ามีคิวว่างกี่โมง
ก็นี่ไงเดี๋ยวทำเสร็จรอบนี้ก็ดูเลยหกโมงหกโมงห้านาที บอกเขาไปเลยหกโมงห้านาที มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อย ตอนนี้กี่โมงแล้วดูดูดูในนาฬิกาในในในคอมดีกว่าชัวร์ก่อน
สิบเจ็ดสี่สิบ
เจ็ดสี่สิบใช่ไหม
ก็สิบแปดตรง
เออสิบแปดตรงหกโมงตรง มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะ
มาค่ะอย่างรีบนะมา ลูกค้ามีคิวแล้วค่ะมา อ่ะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละเก้าพัน
เก้าพัน
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
เก้าสิบเก้าแชร์ แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่น
คำถาม
คำถามค่ะ
นะ ก็เข้ามากันได้ครับผมนะสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะเราก็ทำดูดวงมานานแล้วนะครับนะผ่านร้อนผ่านหนาวมานานแล้วนะ ดูก็ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะมา
จะบอกว่า จะบอกว่าแชร์เข้ากลุ่มได้นะคะกลุ่มไพ่ยิปซีกลุ่มบารมีเทวะกลุ่มชมรม
นี่มาแล้วเนี่ยไม่มีแชร์
โหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ค่ะ
ขอมีผู้แชร์นะครับถ้าไม่
มันไม่ขึ้นที่โออ่ะ
ถ้าไม่มีผู้แชร์ผมถือว่าสละสิทธิ์ไปเองนะครับนะ ต้องขอผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะครับนะหรือด้านหลังชื่อ นะ อืม
อ้าวมีคนมาเยอะแยะเลยทำไมโอไม่เห็นนะ
อืม ต้องกดแชร์จนมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะครับหรือด้านหลังชื่อนะครับนะ
เออในนี้ก็เห็นว่ะ แต่ในเครื่องนี้ไม่เห็นว่ะเอาใหม่ดิ เข้าใหม่ คุณอาร์ตแชร์ก่อนนะคะแชร์เข้าไปในกลุ่มไพ่ยิปซีกลุ่มบารมีเทวะกลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
อ่ะมีคนถามเข้ามาแล้วเอาของจริงมาแล้ว
เต้ยยี่สิบหกพี่ทัศน์รักและจริงใจไหมคะอาจารย์
เอาแค่ว่า เขาจริงใจกับเราไหมเอาแค่นี้นะไพ่ดีหรือไม่ดีเราตอบแค่นี้นะ ไพ่บอกว่ายังไม่ดีอ่ะเพราะว่าไพ่มันตอบแค่นี้นะผมตอบแค่นี้นะ
คือระวังเรื่อง
ทะเลาะกันให้ระวังทะเลาะกันเพราะว่าไพ่มันไม่ดี
อืม
ถามว่าจริงใจไหมถ้าเราบอกว่ายังบอกได้แค่นี้นะเรื่องอื่นคุณไปคิดเอาเองนะเราตอบแค่ว่าตอบแค่ว่าดีหรือไม่ดีตอบแค่นี้นะ อ้าวส่วนใครจะถามเข้ามาก็ขอให้มีผู้แชร์จริงๆนะครับด้านหลังครับนะสำหรับคุณ อะไรสิ่งที่คิด นะ
เตย
อืมเตยนะ
ทำไม
ก็แชร์จริงแล้วนะครับนะก็ใครที่มีผู้แชร์เราจะตอบให้ใครไม่มีผู้แชร์เราถือว่าสละไปเองนะครับ
ตอบไปแล้ว
นะจะถามได้เฉพาะตอนที่มีคำว่าสด ดูคำว่าสดจะอยู่ด้านบนนะถ้าไม่มีคำว่าสดแปลว่าเราไม่ได้อยู่ จำไว้แค่นี้นะครับนะจะถามอะไรก็ตามต้องมีคำว่าสดนะครับนะ
แชร์แล้วโอ้แชร์แล้วจริงๆนะคะสี่สิบเก้ามีเกณฑ์จะได้ผ่านไปเกาหลีไหมคะ
ดูแค่สามวันนี้นะครับนะไปได้ครับนะ สามวันนี้นะ
สามวันไปได้ค่ะ
ไปได้นะครับนะ เกณฑ์มันมีนะแต่อยู่ที่ว่าเราจะไปหรือไม่ไปมันอยู่ที่ตัวเรา มีงบไหมล่ะนะ กดแชร์ออกไปแซ่ ไปเกาหลีอะดีแล้วนะ เดี๋ยวคอยดูเลย ผมบอกให้นะเกาหลีอะใกล้แล้วนะ <laughs> นะถ้ามีเรื่องถึงไต้หวันเกาหลีก็สถานเหมือนกันนะนะสุดท้ายเกาหลีตีกันเองนะเรื่องจริง ผมพยายามห้ามคนนะไม่ให้ออกนอกประเทศนะแต่คนนะไม่ค่อยเชื่อกันหรอกเพราะว่าเขาชอบเขาอยากมีอาชีพอยากมีงานอยากสบายแต่สุดท้ายแล้ว
คือเอออาจารย์ต้องเข้าใจนะการไปต่างประเทศเนี่ยกับการอยู่เมืองไทยเนี่ย
อันนี้ถามยาวมากเลยอ่ะ
เอาเอามาก็ได้มาค่ะ
อืมมา ถามดูดิ
แชร์แล้วอาร์ยี่สิบเอ็ดคนที่คุยอยู่ปัจจุบัน เขาจะมีโอกาสได้เป็นแฟนไหมครับ
เยอะเกินครับนะ
เหมือนตอนนี้เขาห่างเหินเมินเมินครับ คนคุยอยู่เป็นเพศเดียวกันครับเออจับประเด็นได้คือเขามีโอกาสได้เป็นแฟนกันกับคนนี้ไหม
เอาแค่นี้นะสามวันนี้นะ
ได้ค่ะ ได้กันเลยค่ะ นะ
อืม
นะ นั่นแหละ เพศเดียวกัน ได้เลยค่ะ รักกันนะคะ
กดแชร์ออกไปแซ่
จะอยู่ด้วยกันก็ได้เลยค่ะ สามวันนี้นะอืม
กดแชร์ออกไป นะ ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอ้ผู้มาเป็นประธานสำหรับเดือนนี้เรามีโปรนะครับนะสองร้อยบาทนะครับในเดือนมิถุนายนนะ
โปรดูดวงไพ่ยิปซีกับอาจารย์โออาจารย์ท็อปเพียงสองร้อยบาทนะคะ ราคาโปรโมชั่นสองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ดูส่วนตัวแพงกว่าเยอะนะ บอกไว้ก่อน
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวได้ที่ Facebook
ไม่ใช่ พูดผิด ดูดูดูตามปกติดูตามปกติไปแพงกว่าเยอะ ตอนนี้สองร้อยบาทนี่ถือว่าถูกมากนะคะ
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวได้ที่
สำหรับเรา
Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครู
ดูเวลาไหม อืม นะ
ค่ะ
อ่ะแล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก เอาละเวลาของเราก็ใกล้หมดลงแล้วเพราะว่าเรามีคิวต้องไปดูดวงต่อนะครับไปแล้วครับนะ